แม่ใหญ่ มื้อนี้อยากกินอิหยัง
โอ้ย มื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกหั้นแหล้ว
มาเด้อ บัดนี้บักหล่าเจฟสิพาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกแบบง่ายๆ เนาะ เริ่มต้นจากการต้มน้ำ เอาหัวไชเท้านะครับมาหั่นลงไป หลังจากนั้นตำสามเกลอ มีกระเทียม พริกไทย แล้วก็รากผักชี พอต้มเดือดๆ แล้ว เราก็เอาเนื้ออกไก่นี่ลงไปเลยเนาะ ถ้าจักพักเนาะครับ เนื้อไก่เราก็สุกแล้ว หลังจากนั้นเรามาเตรียมเส้นบาดนี้ เป็นเส้นหมี่ เส้นหมี่แห้งเอามาลวกน้ำให้มันสุกนะครับ เพื่อจะเตรียมไว้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว หลังจากนั้นเอาไก่ที่เราต้มแล้วสุกแล้วนะครับ มาฉีกเป็นชิ้นๆ เด้อ เห็นบ่ ฉีกแนวนี้ก็ได้ หรือผู้ใดสิใช้มือก็ได้เด้อ เห็นบ่ เนื้อไก่มันจะเป็นตากินเด้ เป็นตอนเป็นตอนเลย เอ้า บัดนี้บักหล่าเจฟลืมคักแท้ อันนี้คือกระเทียมเจียวนะ หัวใจสำคัญอีกหนึ่งอย่าง อย่าลืมเอาเหลืองๆ พอส่ำหนึ่งเด้อ หลังจากนั้นเราไปเฮ็ดน้ำปรุงเนาะ เริ่มต้นที่น้ำตาล 1 ช้อน ซีอิ๊วขาว 1 ช้อน น้ำมันหอย 1 ช้อน ส่วนผสมต่อมาก็คือบักนาวนะครับ อันนี้เราสามารถใส่ตามความมักความชอบของเราเองได้เลย หลังจากนั้นใส่กระเทียมเจียวครับ ลงไปแล้วก็คนโคเลให้เข้ากัน เอามาราดลงเส้นหมี่ที่เราลวกเตรียมไว้นะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเนาะ ให้น้ำราดกับเส้นนี่คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน กลิ่นนี่สิหอมเลยเนาะ หอมกระเทียมเจียวขึ้นมาเตะดังเลยล่ะ พอเราเตรียมทุกอย่างแล้วแล้ว เราก็เอามาจัดลงภาชนะที่เราเตรียมไว้เนาะ เห็นบ่ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกเฮ็ดง่ายนิดเดียวเนาะ เป็นตาแซ่บบ่น้อ อย่าลืมมากินนำกันเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ